ไปกับผู้กอง ในเรื่องของจริยธรรมที่ร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพราะต้องการให้ถูกขับออกแล้วไปอยู่พรรคใหม่ แต่ลุงป้อมไม่ขับออกที่จะเอาผิดเรื่องจริยธรรมเคยเตือนมาแล้วรอบหนึ่งไม่ฟัง นะคราวนี้ ลุงป้อมก็จะไปร้องปปช.ก็เลยมีเหตุการณ์คลิปโผล่กล่าวหาขึ้นมาเป็นข่าวโผล่ขึ้นมา ไปปล่อยช่องหมาแก่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของลุงป้อม กับทางฝั่งทักษิณ นะครับที่ปรากฏว่าซัดกันอย่างหนัก นะลุงป้อมก็จัดให้อย่างน้อยสิบเก้าคดี นะครับเล่นงานอุงอิงเล่นงานฝั่งทักษิณ นะครับทั้งชั้นสิบสี่ทั้งเรื่องคุณสมบัติเรื่องแต่งตั้งรัฐมนตรีไม่ถูกต้องนะฮะแล้วก็เรื่องของกัมพูชานะฮะเรื่องของเกาะกูดเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ประเด็นที่น่าสนใจลุงป้อมก็โดนเอาคืนหลายดอกเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นการพยายามบีบลุงป้อมให้พ้นจากประธานโอลิมปิก นะครับและมาเล่นงานคนใกล้ชิดของพลเอกประวิตรด้วย
พอพอเข้าไปแทนคุณบรรจงเนี่ย ก็ปรากฏว่าไปทำ จากสปกให้เป็นสัญญาเช่าเลย
อ๋อ
ไปไปไปทำสัญญาเช่าว่าภูนับดาวเนี่ยเช่า กับสปกกลายจากที่ผิดใช่ไหมฮะกลายเป็นถูกเลย
ค่ะ อ๋อจากเดิมไม่มีสัญญาเช่าเป็นการรุกที่ใช้พื้นที่แบบผิดวัตถุประสงค์
เป็นถูกต้อง ถูกต้อง
ตอนหลังจู่ๆมีสัญญาเช่าเฉย
ถูกต้องเพิ่งมีเมื่อประมาณ ช่วงเดือนกันยายน ผมรู้งั้นผมโมโหมากเลยนะ คือเราคนทำงานแล้วเราลงพื้นที่เนี่ย ไปข่าวดังหมดเลยเราบอกพี่น้องประชาชนว่าเราจะปราบปรามเรื่องพวกนี้ไปแต่มีข้าราชการสปกเนี่ย ไปใช้ช่วงที่ผมไปดูตรงจุดอื่นเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ติดตามจุดเนี้ยก็ไปเปลี่ยนใหม่ โดยเข้าคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนะฮะที่มีผู้ว่ามีอีกเก้าหน่วยงานเข้ามาแล้วก็ร่วมกัน พอรู้นี่เสร็จปุ๊บก็รายงานท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีก็มีคำสั่งย้ายด่วน
นี่มันหยามหน้ามาก สั่งให้เอาเรื่อง สั่งให้รื้อถอน มันกลับไปออกสัญญาเช่า
ตามราวี ทวงสมบัติคืนทวง ความสัมพันธ์ก็ไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นเรื่องปกติคนเคยรักกับคนเลิกรักกันนะครับ
อืม
ครับ
อันนี้มีมีอีกไหมคะสามเศร้าที่ว่านารีเป็นพิษเนี้ยค่ะ
มัน
อืม
จะพูดจริงๆไหม
<laughs> มันเป็นเรื่องอย่างนั้นเลยเหรอคะเนี่ย
ก็มาระหว่าง ตอนนั้นก็มีการ ศึกชิง หนุ่มรูปหล่อคนหนึ่ง
อืม
ฮะ นะ
กลายเป็นเรื่องอย่างนี้
นักการเมืองรู้ดีว่ามีการชิง หนุ่มหล่อคนหนึ่งนะครับระหว่าง
จะมีคำสั่งอนุญาตให้เข้าไปทำประโยชน์ได้ ความรู้สึกตอนเห็นข่าวนั้นก็คือรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยเลี้ยงไก่ แต่ว่าเลี้ยงเยอะ เลี้ยงเยอะมาก ตอนนั้นเราก็ต้องเสียพื้นที่คืนให้สปก.ไป ซึ่งเป็นพื้นที่ของคุณพ่อที่คุณพ่อให้มานะคะ แต่ว่าพอ พอเราเห็นว่าจะมีประกาศตรงเนี้ย ไม่แน่ใจว่าประกาศไปแล้วหรือยังนะคะ น่าจะประกาศไปแล้วด้วย ก็รู้สึกว่า อ่า มันต้องเปลี่ยนชื่อสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร เป็นสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อรีสอร์ท หรือเรื่องอื่นๆ
ประเด็นคือผมเคยเรียนไว้นะ ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น นะตอนนี้ กีฬาทางน้ำ นะครับ พลเอกประวิตรแพ้สมาคมกีฬาทางน้ำ นะครับได้คนของฝั่งทักษิณ ขึ้นมา เป็นนายกแทนนั่นหมายความว่าจะกระทบไปยังตำแหน่งของ ประธานโอลิมปิกด้วย นะครับซึ่งหักกันตั้งแต่กีฬาเลยนะครับเอากีฬามาเป็นการเมืองเลยนะครับฝั่งเสื้อแดง ได้ขึ้นจะได้ขึ้นเป็นนายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำ นะครับหรือกีฬาทางน้ำ แล้วก็จะขึ้นเป็นประธานโอลิมปิก แทนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นอกจากนี้ นะฝั่งของผู้กอง นะฝั่งของทักษิณก็จัดลุงป้อม นะด้วยการปล่อยข่าวกระแสข่าว นะเรื่องของคนใกล้ชิด นะอ้างว่าเป็นชื่อผู้หญิงชื่อชอช้าง ไปเกี่ยวข้อง นะ กับรีสอร์ทภูทับดาว นะ หวานใจของลุง ในขณะที่ปารีณาศิระ ก็ถล่มบอกว่าลุงป้อม ยาหมดอายุและหมดอำนาจละ จะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนละ นะ รอบนี้ลุงป้อมก็โผล่ออกมาว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตนเองและไม่มีความผิดแต่อย่างใด ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะลุงป้อมสู้แน่นอน และลุงป้อมก็สู้ ลุงป้อมก็ยืนยันไม่ผิด และผมก็บอกตลอดว่ามันไม่ถึงหรอก ไม่สามารถเอาผิดได้ นะ ตอนแรกก็บอกว่ามีเงินโอนเข้าไป คนของลุงป้อม นะคนใกล้ชิดลุงป้อมเนี่ย ประมาณสิบล้านตอนนี้เป็นร้อยล้านละ นะครับไม่รู้ว่าที่ดินร้อยไร่นี่ นะ จะเป็นค่าอะไรลงทุนอะไรนะฮะแต่มันเป็นร้อยล้านนี่มันเกินความจริง นะครับเราอ้างว่าเป็นที่ดินสปก.แล้วก็เอาไปสร้างหมู่บ้านสร้างรีสอร์ทมันทำไม่ได้นะครับ โอเคนั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้น ตอนนี้การต่อสู้ระหว่างทักษิณกับลุงป้อม หุ้นส่วนก็เชียร์กันละเองแล้วกันนะจะเชียร์ใคร กำลังจัดหนัก ทักษิณกำลังจัดหนักลุงป้อมลุงป้อมก็จัดหนัก ทักษิณแล้วก็ลูก นะครับ ซึ่งผมเรียนแล้วว่าลุงป้อมสู้แน่นอน และผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าลุงป้อมชนะ ส่วน คนที่เชียร์ฝั่งทักษิณ นะ บอกลุงป้อม ยาหมดอายุ ลุงป้อมหมดอำนาจแล้ว ลุงป้อมไม่มีกำลังแล้ว ผม เห็นตรงข้ามกัน แต่คอยดูแล้วกัน อีกไม่กี่วัน หุ้นส่วนจะได้เห็นเชิงประจักษ์ ว่าลุงป้อมไม่ธรรมดา ไอ้พวกที่เล่นงานลุงป้อมไม่ว่าจะเป็นผู้กองผู้ไม่กอง อดีตลูกน้องเก่าทั้งหลายที่เป็นพิษเล่นงานลุงป้อม เพื่อแลก แฉในคดีนี้แลกกับอะไรเพื่อไม่ให้เอาผิดยี่สิบสสที่หนีไปกับผู้กอง ในเรื่องของจริยธรรมที่ร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพราะต้องการให้ถูกขับออกแล้วไปอยู่พรรคใหม่ แต่ลุงป้อมไม่ขับออกที่จะเอาผิดเรื่องจริยธรรมเคยเตือนมาแล้วรอบหนึ่งไม่ฟัง นะคราวนี้ ลุงป้อมก็จะไปร้องปปช.ก็เลยมีเหตุการณ์คลิปโผล่กล่าวหาขึ้นมาเป็นข่าวโผล่ขึ้นมา ไปปล่อยช่องหมาแก่ นะครับเจ้าเดิมอะ ว่าง่ายๆเอาละ จับตามองให้ดีนะ ผมเรียนว่าไม่จบแค่นี้ งานนี้มีเรื่องใหญ่อย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน